โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะผมว่าสเตอร์ตอนนี้ใส่เป็น 14 28 นะครับผมเดี๋ยวลองยกดูแบบพอจะทำให้ผมแบบว่าหงายถ่วนหรือเปล่า
เย้
กราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยทุกคนด้วยนะผมก็พอดีผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 6 วันหรือ 7 วันนะ1 อาทิตย์
ใช่
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็ขอโทษคนดูทุกคนด้วยนะผมที่ให้รอนานนะมีคนดูมาคอมเมนต์พี่เมื่อไหร่พี่จะลงคลิปรอนานแล้วเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างแต่ว่าจะกลับมาลงปกติแล้วนะครับผมขอโทษที่ให้รอนานนะผมก็วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์คนดูไม่ใช่เซอร์ไพรส์คนดูดิก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยมาซื้อรถตามที่เราเคยได้โม้ไว้นะผมก็คือดรีมซุปเปอร์คัพ
อ่า
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าก่อนที่เราจะไปดูรถกันเนี่ยผมอยากจะแนะนำเว็บเกมดีๆทุกคนซึ่งตอนนี้รถยังไม่มาคือผมรออยู่ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมรอน่าจะสักประมาณชั่วโมง2
อ่า
ชั่วโมงนะ
ใช่เดี๋ยวค่อยตัดมาอีกทีดีกว่าเล่นเกมก่อน
เดี๋ยวค่อยตัดไปอีกทีนะครับผมเพราะว่ารถเนี่ยกำลังมาส่งผมจะหางบเนี่ยไปจ่ายค่าส่งรถทุกคนค่าส่งรถเท่าไหร่
โอ้ 1,500
1,500 2,000 2 ชั่วโมงได้นะผมจะตัดคลิปตอนที่รถมาส่งเลยแล้วกันทุกคนไป2-3 ชั่วโมงผ่านไป
นี่
ตอนนี้รถเรามาถึงแล้วทุกคนก็นี่เลยทุกคนเป็นไงทรงล่าไหม
เค
ดรีมซุปเปอร์คัพตามที่เราเคยโม้ไว้นะผมตอนนี้มาถึงแล้วเป็นไง นี่เป็นไงสภาพ
ว้า
เดี๋ยวเอาชุดสีให้ดูแล้วกัน
อู้คนอะไรมาวะนี่
อะไรเยอะแยะมานี่ ซากก็ดี นี่ทุกคนมันจะเป็นสีชมพูขาวนะทุกคนเนี่ย
บ้า
เนี่ยทุกคน คันนี้ก็จะเดิมๆเลย มีแค่ล้อนะครับผมที่แต่งส่วนเครื่องเนี่ยก็จะเป็นลูกอะไร
ลูกหมกหรือเปล่า
ลูกหมก <laughs> ลูกหมก ก็จะเป็นเดี๋ยวเราไปขี่ให้ดูแล้วกัน
อ่า
ยังไม่บอก step แล้วกันอันนี้ก็จะมีล้อนะทุกคนมันเป็นล้ออะไรปะ ช่างแกบอกว่ามันเป็นล้อมีราคาอยู่นะทุกคนDID ป่ะ
ดีดีตัวเก่าเหรอ
DID ป่ะ มันเป็นหนาๆว่ะแต่ไม่ชอบว่ะเราจะใส่เป็นล้อตัวนี้
โอ้โหต้องมาแล้ว
ก็ต้องมาแล้วแหละ ก็ต้องมาแล้วแหละโอ้โหยางเยอะเกิน เราจะใส่เป็นล้อตัวนี้ทุกคนเนี่ย เห็นไหม เนี่ย
บ้ายัดซ่าปะ
ถ้าคนดูบอกว่าสีนี้มันไม่เข้ากับสีชมพูก็ลองแนะนำมาดูนะผมว่าผมควรใส่สีอะไรแล้วควรใส่โชคอะไรแนะนำมาไหลมาเลยทุกคนว่าผมควรทำทรงไหนโหลดหน้าเท่าไหร่เฮ้ยแต่ว่าโหลดหน้าเนี่ยเราโหลดมาแล้ว2 นิ้ว
นี่
เห็นปะ
โชว์โผล่เลย
แต่ผมคิดว่าผมจะตัดผมอยากตัดมากกว่าทุกคนผมอยากตัดเนี่ยผมไม่ชอบให้มันโผล่มาอย่างเงี้ย
อืม
ผมอยากแบบว่าตัดออกไปเลยทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปลงกลึงเดี๋ยวผมเอาไปลงกลึงแล้วก็ตัดเลย
<laughs> ว้า
ส่วนโช้คหลังเนี่ย แนะนำมาเลยทุกคนว่าให้ใส่ ความสูงเท่าไหร่หรือว่าใส่แบรนด์อะไร
นี่
แนะนำมาเลยทุกคนสวิงอาร์มเราควรเปลี่ยนไหมหรือเราแบบควรเปลี่ยนอะไรดีแนะนำมาเลยทุกคนอยากให้ลองแคมสำนักไหนหรือว่าอะไรเนี่ยจัดมาเลยทุกคนคอมเมนต์กันมาผมจัดให้นะครับผมเต็มที่
รู้ๆกันอยู่นะครับ
ก็รู้กันอยู่
<laughs> ว่าทำตามคนดู
อีกอย่างนึงเนี่ยคันนี้เนี่ยมันมีคาร์บอนแต่มันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละเนี่ย
ไหนดูดิ
อันนี้มันน่าจะโดนแบบว่า เนี่ยตัวเนี้ยที่มันโผล่ขึ้นมาเห็นปะ
อ๋อ
อ่ะผมเอาให้ดูทุกคนมันจะขึ้นมาอย่างนี้เห็นปะ
มันจะอยู่ประมาณนี้
เนี่ยเห็นปะ
อ๋อมันชน
เวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะโดนเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ย
มันต่ำมันชนชนนะครับ
เนี่ยเพราะว่าชุดสีเนี่ยน่าจะเบิก
ทั้งคัน <laughs> ตรงนั้น
ผมคิดว่าน่าจะเบิกทุกคนแนะนำมาเลยว่าอยากให้ผมใส่ชุดสีอะไรโชคอะไรแนะนำมาเลยทุกคนสวิงอาร์มแบรนด์อะไรคอมเมนต์กันมา
<laughs>
ก็นี่จะเป็นคาร์บอนแท้นะเห็นปะ อันนี้คาร์บอนแท้มองจากสายตาอันลับๆของผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคาร์บอนแท้ทุกคนเห็นปะเนี่ย
อืมเป็นแบบหุ้มมานะ
เห็นปะเนี่ยเนื้อผ้า
บ้า
นี่ก็เป็นเรซินโอ้ยเสียดายว่ะนะแต่มันเก่าไปแล้วทุกคนแต่ผมอยากได้อยู่นะ
เสียดาย
ใครมีขายก็คอมเมนต์ลิงก์ร้านไว้เลยทุกคนอยากได้ว่ะ เนี่ยมันเป็นคาร์บอนเลยเนี่ยใส่แล้วแบบน่าจะลาบว่ะรถผมน่าจะลาบว่ะผมชอบมากทุกคนรถแบบลาบๆนะ ก็ส่งเวฟเนี่ยตอนนี้ขี่ได้แล้วทุกคนแต่ว่า run-in ก่อนที่ผมหายไปเนี่ยก็ ตอนที่เราว่างแล้วก็พากันรื้อเล่นนะตอนนี้เบิกเสื้อฝาใหม่ด้วยเนี่ย
ลือ ซื้อ
ทำฝาพังทุกคนก็คือเกลียวหัวเทียมมันรูด
แล้วก็ขันชิบหายกันหมดแล้ว
ขันชิบหายเลยเกลียวหัวเทียมรูดไม่มีร้านซ่อมทำไงซื้อใหม่
<laughs> เบอร์
ซื้อใหม่ ก็ลูกสูบเนี่ยโอ้โหหมดไปเยอะมากทุกคนดู อันนี้50 มิลแล้วเนี่ย
อู้
1 2 3 4 5อยู่ในนี้ ไม่รวมลูกเดิมนะ นั่นแหละทุกคนเบรกไปแล้วหนึ่งอ่ะ
เบรก
เดี๋ยวมันจะแบบว่ากินเวลานะครับผม
นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปออกตัวเล่นนะไปลองยกล้อดูว่าเฮ้ยดรีมเนี่ย แม่งยกล้อไงวะ <laughs> ที่จริงอะผมเคยลองแล้วแต่ว่ามัน
เย้
6-7 ปีมาแล้วมันนานมากมันนานมากตั้งแต่สมัยเราแว้นแบบ
นานมาแล้ว
<laughs> อย่าพูดเลยดีกว่าก็เดี๋ยวพาออกไปลองข้างนอกเส้นทางไปนาเราเหมือนเดิมนะผมเพราะว่าท่อค่อนข้างดังเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันที่ทางไปนาทุกคนไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ทางไปนาเป็นที่เรียบร้อยผมก็จะมาลองยกล้อดูนะผมว่าคือกำลังเครื่องเนี่ยมันพอไปได้ไหม
อ่า
แล้วก็ลองออกตัวดูว่าเฮ้ยเครื่องที่แบบเราซื้อมาเนี่ยมันพอถูๆไถๆไปได้หรือเปล่านะผมพอที่จะวิ่งแบบว่าเกาะกลุ่มไปทริปกับเขาได้หรือเปล่านะผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้วัด GPS นะทุกคนเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ
คลิปหน้า
มันจะนานแล้วมันนานแล้วคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะลองออกตัวดูว่า คันนี้เนี่ย มันจะสะดุดหรือว่ามันจะคือมันจะแรงหรือเปล่าง่ายๆคือแบบว่าซื้อรถมาไม่ลองเลยอ่ะแต่ว่าจากที่ผมได้ขี่มาเมื่อกี้นะทุกคนผมคิดว่าช่วงล่างไม่เหี้ยมาก
พุ่งเรา ทำไมวะ
มันเป็นยังไงวะมันร่อนอ่ะ
มันใส่ดอยๆใช่ไหม
มันทรายแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยเราเซ็ตมาแล้วทุกคนคือผมอยากรู้ว่า คนดูจะคอมเมนต์ไหมว่าให้เราแบบว่าเลือกใส่แบรนด์อะไรโช้คหลังหรือว่าเราจะถอดคันนี้มาใส่คันนี้ป่ะ
อ่า กัสซี่เลยอ่ะ
นี่ แก๊สซี่นี่ ถอดคันแก๊สซี่เอามาใส่คันนี้แต่ว่าคันนี้จะเป็น320คันนี้จะเป็นความสูง 320คือผมมีตัวเลือกให้ทุกคนเลือกนะผมว่าใส่ความสูงเท่าไหร่ผมอยากได้เท่าไหร่
อ่า ใช่
320แล้วก็
อ่า
295สองความสูงนี้ลองคอมเมนต์กันมาดูนะผมว่าผมควรใส่อะไรหรือว่าผมควรจัดมา2ตัวเอาง่ายๆจัด295มาแล้วเอา320นี้ใส่
บ้า
แล้วเอา295ใส่ลองดูว่าคนดูแบบว่าเฮ้ยชอบแบบไหนให้คนดูแบบเลือกดูนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะผมว่า
อ่า
คือมันจะสะดุดหรือว่ามันจะอะไรหรือเปล่านะสเตอร์ตอนนี้ใส่เป็น14 28นะครับผมเดี๋ยวลองยกดู ว่ามันจะแบบคือแบบพอจะทำให้ผมแบบว่าหงายถ่วนหรือเปล่า เตรียมโทรหารถโรงพยาบาล
<laughs> เกิน
มันแบบเป็นดีๆนะทุกคนมันได้รถใหม่อะรถแบบคนเหินรถเข้าใจไหม
<laughs> เย่สบาย เฮ้ย
คือไม่ต้องดราม่านะก็คือทางนี้มันเป็นแบบว่าทางไปนานั้นทุกคนเห็นปะมันไม่ค่อยมีรถ
เขายื้อทาง
มานี่มานี่ ผมจะพาออกตัวแบบว่านักแข่งแบบ ขับเชงอ่ะเข้าใจปะ
เช่
เอาไงวะเอาไงวะแม่งมันฟรีว่ะสงสัยแบบว่านั่งหน้าเกินรถไม่ได้แรงอะไรเลยนะ ออกไม่ดีโดนแดกนะครับ แบบว่าขับแบบเมื่อกี้ถ้าแบบว่าเชงกันเมื่อกี้ก็รับตังค์เลยนะ
โอ้โห
หยอกหยอกหยอกทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะมาลองยกล้อดูนะทุกคนว่ามันจะพอยกได้ไหมนะ
อ่า
มันโล่งเกินว่ะมันเห็นทางแบบนี้แล้วมันอดใจไม่ได้ว่ะคนดู เห็นนะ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  เดี๋ยวมึงไปรอดูตรงนั้นเลยตากล้อง เป็นไง ความลาบ โชว์สเต็ปลาบไปที ก็พอยกได้อยู่นะทุกคน แต่ว่าเวลาช่วงต่อเกียร์เนี่ยมันรู้สึกว่า มันจะเป็นแบบว่าคันเร่งวอดๆนิดนึง
อ่า
แค่ต้นเกียร์นะแต่ว่าถ้าเราลากหนึ่งแวดไปเนี่ยแล้วสับสองเนี่ยมันขึ้นได้แต่ว่าถ้าเราต่อสามเนี่ยมันวอดลงทันทีเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับผมมันเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆอาการแบบ ลืม <laughs> โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนก็ถือซะว่าวันนี้มาเปิดตัวรถใหม่แล้วกันนะ
อ่า
สำหรับคนที่อยากให้ผมใส่โช้คแบร์อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้นะผมความสูงมีให้เลือก2อย่างนะ320หรือว่า300 3อย่างเลยหรือว่า295ลองคอมเมนต์กันมาดูนะผมตอนนี้คือผมโหลดหน้าละ2นิ้วนะเหมือนยางจะรั่วแล้วว่ะ
โห เว้ย
<laughs> ล้อลงแรงเกินกระแทกแรงเกินว่ะ แล้วก็ชุดสีเนี่ยคอมเมนต์กันมาเลยนะว่าให้ผมใส่สีอะไรดีผมไม่เอาสีซ้ำกับคนอื่นนะทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแต่อยากได้สีน้ำเงินมา
เว้ย
ชอบสีน้ำเงินว่ะนั่นนั่นนั่น <laughs> ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าออกตัวโชว์อีกสักรอบไหมล่ะ